ภพภูมิของเทพเทวดามีทั้งหมดหกชั้น นับจากโลกมนุษย์ขึ้นไป อยู่ในสภาวะ หรือมีสภาพร่างกาย และทุกอย่างเป็นหรืออากาศธาตุ จะไม่มีรูปร่างที่จับต้องได้ด้วยกาย หรือมองเห็นได้ด้วยตาเนื้อของมนุษย์ เราจะรู้เห็นและสัมผัสได้ โดยทางจิตเท่านั้น และจะต้องเป็นจิตที่ได้รับการฝึกฝนมาแล้ว เป็นอย่างดี ถึงขั้นที่เรียกได้ว่า อภิญญาจิตโดยหัวข้อในวันนี้เราจะมาพูดถึงเทวดาประจำตัวของเราเป็นใคร มาจากไหน เกี่ยวข้องอะไรกับเรา ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ภพภูมิของเทพเทวดานั้นมีแต่เสวย และรับแต่ความสุข ความเกษมสำราญแต่เพียงอย่างเดียว ไม่มีความทุกข์ยากลำบากอะไร เพราะอยากได้หรืออยากมีอะไร แค่ทำการนึกเอา ก็สมประสงค์สมปรารถนาทุกอย่าง เทพเทวดาก็มีอารมณ์ มีความรู้สึกรัก โลภ โกรธ หลง มีครอบครัว มีพ่อแม่ มีลูก มีหลาน เหมือนกับมนุษย์ทุกอย่างเทพเทวดาก็มีทุกข์เหมือนกัน มีตอนที่รู้ว่าบุญใกล้จะหมดแล้ว จะต้องลงมาเกิดอย่างโลกมนุษย์ และทุกข์มากๆ ถ้ามาเกิดอย่างโลกมนุษย์แล้วไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์ เพราะการที่ได้เกิดเป็นมนุษย์นั้น สามารถทำตัวเอง ศึกษาธรรมแล้วปฏิบัติ ฝึกจิตของตนเองให้หลุดพ้น เข้าสู่พระนิพพานได้ เทพเทวดานี้มาจากไหนก็เป็นดวงจิตดวงวิญญาณที่มาจากมนุษย์ที่ตายแล้ว และเป็นมนุษย์ที่มีทาน มีศีล มีภาวนา ยังไม่สำเร็จฌาน และมีธรรม เพราะผลของบุญกุศลที่ได้ทำมานี้ จะส่งผลให้จิตของเขาไปเกิดเป็นเทพเทวดา จะไปเกิดที่ชั้นไหนสูงหรือไม่ จะไปเกิดกับครอบครัว กับพ่อแม่คู่ไหนบนสวรรค์นั้น ก็ขึ้นอยู่กับผลของบุญกุศลที่ได้ทำไว้ตอนที่ยังเป็นมนุษย์นั้นไปสมพงษ์หรือพอดีกับพ่อแม่ที่เป็นเทพเทวดาคู่ไหน และบนสวรรค์ชั้นไหนอีกที การลงมาเกิดอย่างโลกมนุษย์ของเทวดานั้นมีด้วยกันหลายสาเหตุ เท่าที่รู้และจากประสบการณ์ก็คือ หนึ่ง หมดบุญหรือหมดอายุไข สอง ทำผิดกฎของสวรรค์ สาม ถูกส่งให้ลงมาทำหน้าที่อย่างโลกมนุษย์ เมื่อหญิงชายพ่อแม่อย่างโลกมนุษย์ได้ร่วมหลับนอนกัน เชื้ออสุจิของพ่อเข้าผสมไข่ของแม่ แล้วมีดวงจิตของเทพเทวดาองค์หนึ่งองค์ใดได้หมดบุญจากสวรรค์ลงมาผสม ปฏิสนธิ วิญญาณ มาร เทพบุตรมารก็ตามลงมาผสมด้วยอีก เพื่อขัดขวางการสร้างบุญบารมีของเทพเทวดาตนนี้พ่อแม่พี่น้องหรือเพื่อนๆที่อยู่บนสวรรค์ด้วยกันอย่างใดอย่างหนึ่งก็ลงตามมาผสมด้วยหนึ่งดวงจิตเพื่อดูแล ให้ความช่วยเหลือปกป้องเราทุกเรื่องจากการกลั่นแกล้งของพวกมารตามมาด้วยความรักและความเป็นห่วงตลอดช่วงอายุการเกิดมาเป็นมนุษย์ของเราเรียกเทพเทวดาเหล่านี้ว่าเทวดาประจำตัว แต่พอถึงเวลาเข้าจริงๆแล้วเทพเทวดาเหล่านี้กลับช่วยเหลืออะไรเราไม่ได้เพราะมีพลังน้อยกว่าพวกมารก็ได้แต่ยืนดูเราห่างๆช่วยเหลืออะไรเราไม่ได้เวลาที่เราตกทุกข์ได้ยากเกิดความลำบากถ้าหากเทพเทวดาประจำตัวของใครเป็นผู้หญิงจิตใจและลักษณะอาการของมนุษย์นั้นก็จะออกไปในลักษณะทางผู้หญิงถ้าเป็นร่างของมนุษย์ผู้ชายก็จะเป็นกระเทยและถ้าหากเทพเทวดาประจำตัวของใครเป็นผู้ชายจิตใจและลักษณะอาการของมนุษย์คนนั้นๆก็อาจจะออกไปลักษณะทางผู้ชายเหมือนกันถ้าเป็นร่างของมนุษย์ผู้หญิงก็จะเป็นทอมการที่มนุษย์คนไหนเป็นทอมหรือกระเทยนั้นก็มีสาเหตุมาจากผลของกรรมในอดีตชาติและมาจากเหล่าเทพเทวดาที่ทำผิดกฎสวรรค์ด้วยเช่นกัน ท่านทราบหรือไม่ว่าเทวดาประจำตัวของท่านเป็นใครชื่ออะไรมาจากชั้นไหนเกี่ยวข้องกับท่านอย่างไรมีผลและมีอิทธิพลต่อตัวของท่านอย่างไรท่านควรที่จะปฏิบัติตนและแก้ไขอย่างไรบ้างถ้าอยากรู้ปฏิบัติธรรมทานศีลภาวนาให้ครบถ้วนแล้วท่านจะทราบได้รู้ก็ให้ถือว่ารู้อย่าได้นำมาเก็บไปคิดให้เป็นทุกข์รู้ว่ามีจริงอยู่จริงก็ตั้งหน้าตั้งตาทำความดีต่อไปทำบุญทุกครั้งมีการแผ่ส่วนกุศลให้เทพเทวดาทั้งหลายท่านเหล่านั้นจะได้รับบุญจากเราอนุโมทนาด้วย เทวดามาสร้างบารมีจะคล้ายกับเทวดาประจำตัวของเราจะแตกต่างตรงที่ว่าเทพเทวดาเหล่านี้จะมีความเกี่ยวข้องกับเราสมัยเป็นมนุษย์มาแล้วเช่นเราเคยเกิดเป็นข้าทาสบริวารของกษัตริย์พระองค์ใดพระองค์หนึ่งพอเรามาเกิดในชาตินี้ท่านจะตามมาช่วยเหลือดูแลเราส่วนมากจะเรียกว่ามีองค์หรือองค์ในบางคนมีความเกี่ยวข้องกันก่อนสมัยพระพุทธองค์เสียอีกถ้าหากมีมารขวางท่านก็ช่วยเราไม่ได้อีกเช่นกันเผลอๆมารจะปลอมเป็นองค์ในหรือตัวของท่านเสียเลยตาเนื้อของมนุษย์มองไม่เห็นจึงคิดว่าสิ่งเหล่านี้ไม่มีจริงทำให้เกิดความไม่เชื่อพอไม่เชื่อบางคนก็ลบหลู่ผลกรรมก็จะเกิดกับตัวของเขาเองจะส่งผลก็ต่อเมื่อกรรมที่เป็นอกุศลในตัวของเขาส่งผลหรือว่าบุญของเขาหมดก่อนนั่นแหละทุกๆวันนี้ต้องพูดด้วยเหตุผลและหลักฐานจึงจะยอมรับกันแต่บางสิ่งบางอย่างในโลกนี้ก็หาหลักฐานและเหตุผลมาพิสูจน์ไม่ได้เหมือนกันเพราะเป็นเรื่องของนามเป็นเรื่องของจิตวิญญาณการที่จะสัมผัสกับสิ่งเหล่านี้ได้จิตจะต้องได้รับการฝึกจิตมาดีพอสมควร เมื่อทราบว่าเทพเทวดามาอยู่ด้วยแล้ว เราก็ปฏิบัติตนสะสมความดี แผ่ส่วนกุศลไปให้ท่านและอื่นๆ ไม่ใช่ว่าจะมาข่มและอวดบารมีกันว่า ข้าองค์ใหญ่ ท่านองค์เล็ก ของข้าบารมีเยอะ ของท่านบารมีน้อย ข้ามาก่อน ส่วนแกมาทีหลัง พอมนุษย์เป็นอย่างนี้ มารก็ได้โอกาส ชิงเป็นตัวของท่านไปเสียเลย ทำให้เสียทั้งคนและเสียทั้งเทวดาไปเลย เทวดาก็เลยหมดโอกาสที่จะได้สร้างบุญบารมี และมารก็จะพามนุษย์คนนั้นให้ตกต่ำไป ยิ่งตัวมนุษย์ไม่มีศีลมีธรรมแล้ว มารก็ยิ่งมีพลังมาก พอตัวของเรามีปัญหา เขาก็จะทักว่าเรามีองค์ จะต้องทำการรับขันและเสริมบารมี ไม่จำเป็นต้องรับขัน เขาต้องการให้เราเป็นลูกศิษย์เขาเท่านั้น เนื่องจากเทวดาพารหรือมารก็สามารถมีความรู้ในเรื่องต่างๆได้ เขาก็อาจจะดูดวงให้เราแม่นจนเราเชื่อ แต่ขอย้ำอย่ารับขันเด็ดขาด หลังจากที่เข้าไปหาแล้ว ต่อจากนั้นคุณก็จะต้องเข้าไปหาอีก ส่วนเวลาที่เหลืออีก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ปีหลังที่เหลือ พวกลูกยักษ์หลานมารขอมาเป็นผู้ทำนุบำรุง ดูแลพระพุทธศาสนาในช่วงสุดท้าย ทีนี้ไม่ต้องพูดและคิดเลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ว่าจะเป็นอย่างไร ขณะที่พระพุทธองค์ยังมีพระชนชีพอยู่ พวกมารยังขัดขวางและจะทำลายเลย พระพุทธองค์ใครขอใครนิมนต์อะไรท่านก็ส่งให้หมด หลังจากช่วงที่พวกลูกยักษ์หลานมารเข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้แล้ว สังคมมนุษย์ก็จะเข้าสู่กลียุคไปเรื่อยๆ ทุกๆวันมนุษย์จะห่างไกลคำสอนในทางพระพุทธศาสนาไม่มีศีล เข็นฆ่ากัน ขาดการปฏิบัติธรรม ไม่มีความเชื่อความศรัทธาในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ว่าปฏิบัติแล้วมีความสุขความเจริญได้ จึงความเชื่อความศรัทธาก็ลดน้อยลง พอพลังศรัทธาหมดลดน้อยลง ผู้ที่เป็นพระที่มีหน้าที่ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาก็ต้องออกมาทำมาหากิน ปลูกผักปลูกหญ้า และหุงหาอาหารกินกันเอง เวลาที่จะไปศึกษาธรรมและปฏิบัติธรรมก็ไม่มี สุดท้ายที่สุดก็เหลือผ้าเหลืองน้อย ห้อยหู ห้อยคอ หรือผูกข้อมือเอาไว้ เป็นเครื่องแสดงว่านี่แหละคือพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา มีไว้เป็นผู้ประกอบ หรือทำพิธีกรรมต่างๆเท่านั้น หลังครบ ห้าพัน ปีแล้ว คำสอนก็หมดไป มนุษย์ก็เข้าสู่กาลของกลียุค มนุษย์จะไม่มีศีลไม่มีธรรม อยู่กันอย่างสัตว์เดรัจฉาน ไม่รู้จักพ่อ ไม่รู้จักแม่ ไม่รู้จักลูก พอแต่งงานกันได้ลูกหญิง หรือลูกชาย พอลูกโตขึ้น พ่อก็เอาลูกหญิงเป็นภรรยา แม่ก็เอาลูกชายเป็นสามี พี่เอาน้อง น้องเอาพี่ สังคมของมนุษย์จะเห็นแก่ตัวมากขึ้น เริ่มจากคนรอบข้างก่อน หลังจากนั้นก็คนที่ไกลตัวออกไป สุดท้ายก็ตัวใครตัวมัน ความผูกพันในสายเลือดก็หมดไป ในปัจจุบันก็เริ่มเกิดขึ้นแล้ว เหตุการณ์เหล่านี้จะเลวร้ายลงไปเรื่อยๆ จนกว่ามนุษย์จะมีอายุขัยเพียงสิบปี แล้วก็จะตาย พออายุได้ปีสองปี ก็จะต้องมีครอบครัวกันแล้ว ตอนนั้นมนุษย์จะตัวเตี้ย จะต้องสอยพริกสอยมะเขือกิน จะเข่นฆ่ากันเอง หลังจากนั้นมนุษย์ก็เริ่มรู้ว่าอะไรชั่วและอะไรดีแล้ว ก็หันกลับมารักษาศีล ปฏิบัติธรรม ชีวิตของมนุษย์ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากสิบปีเป็นยี่สิบปี สามสิบปี เป็นร้อย เป็นพัน เป็นหมื่น เป็นแสน เป็นโกฏ จนถึงหนึ่งอสงไขย พออายุยืนนานมาก มนุษย์ก็ไม่รู้จักความตาย จึงเกิดความประมาท อายุก็ลดลงมา ลดลงมา จนถึง แปดหมื่น ปีถึงจะตายการนั้นแหละจะเป็นยุคของพระศรีอริยเมตไตร จะเป็นยุคเริ่มต้นของมนุษย์ที่มีศีลธรรมเจริญรุ่งเรืองมากที่สุด สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดทำเรียบเรียงเนื้อหาดีๆแบบนี้มาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ